สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีสิงห์ก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ Page of Wands เก้าถ้วย ห้าไม้ สามดาบ หกดาบค่ะสำหรับเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์เนาะเหมือนกับว่ายิ่งนานวันคุณยิ่งผูกพันเขายิ่งรักเขามากๆอะค่ะ อุปสรรคปัญหาที่ชาวราศีสิงห์ในหลายๆคนเจอเนาะในช่วงที่ผ่านมาหรือในตอนนี้นะคะ เจอกับคู่แข่งเจอกับ มือที่สามบุคคลที่สามเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ หรือมีประเด็นมีปัญหากันเกี่ยวกับความเข้าใจผิดในเรื่องของเอ่อความหึงหวง หรือมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันมากๆอะค่ะ เหมือนเป็นเรื่องราวทะเลาะกันแล้วมันเหมือน เอ่อเขาเรียกอะไรใช้อารมณ์ในการตัดสินใจบอกเลิกบอก move on กันไปเนาะหรือในช่วงนี้ห่างๆกันนะคะ เพราะว่าโกรธกันงอนกันมีเรื่องให้ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้สูงมากๆค่ะ อืมเพราะว่าพลังงานทั้งหกดาบและสามดาบขึ้นมาเนาะ สี่ดาบค่ะ The Sun แปดดาบ สามเหรียญ และแปดเหรียญค่ะ ก็ถือว่าเครียดพอสมควรกดดันพอสมควรเนาะเหมือนกับว่ามันก็เก็บมาคิดเก็บมาเครียดอะค่ะ จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้เหมือนมัน เอ่อ คิดเยอะคิดมาก นอนไม่หลับเนาะในช่วงนี้เกี่ยวกับปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นกับคนรักอะค่ะ แต่ก็บอกเลยค่ะโกรธกันไม่นานเนาะในตรงนี้มีพลังงานที่จะกลับมาเคลียร์ใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าความผูกพันระหว่างคุณกับเขา มันเอ่อ มีด้วยกันมานานแล้วมันก็ผูกพันกันจนมันไม่สามารถที่จะตัดกันง่ายๆอะค่ะบางทีบางครั้งมันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดบางทีบางครั้งมันเป็นเรื่องที่ อาจจะเป็นความเข้าใจผิดแบบเหมือนอาจจะมีคนมาบอกหรือว่า <coughs> อาจจะแบบไปเจอในโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันเกิดการ หึงหวงและนำมาทะเลาะกันในพวกนี้เป็นไปได้สูงมากๆหรือเรื่องราวที่ทะเลาะกันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณกับเขาคิดเห็นแตกต่างกันมากๆอะค่ะแล้วมันก็เหมือนกับต้องหาโอกาสที่จะคุยกันแบบที่อารมณ์ดีๆที่แบบคุยกันด้วยเหตุผลเนาะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสามารถเคลียร์ได้อยู่แล้วค่ะพอพลังงานแล้วขึ้นมาทั้งแปดดาบแล้วก็สามเหรียญแล้วก็ตามมาด้วยแปดเหรียญเนาะยังไงแล้วความรักความสัมพันธ์ยังสามารถกลับมาเคลียร์ใจกลับมาสานความสัมพันธ์กันได้ใหม่อะค่ะมันก็ถือว่าเป็นเรื่องวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้เนาะด้วยพลังงานแล้วบางทีบางครั้ง เอ่อก็คู่ไหนที่เอ่อยังไม่มีเรื่องราวเหล่านี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องราวที่จะมีปัญหามีประเด็นกันแล้วเรื่องเล็กๆที่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะในตรงนี้มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เนาะยังไงเราก็ใช้เหตุผลในการคุยกันให้มากๆค่ะแต่สุดท้ายแล้วยังไงเราก็ยังสามารถปรับความเข้าใจกันได้เคลียร์ใจกันได้แปดเหรียญขึ้นมาก็ happy ending ค่ะหลังจากที่เอ่อฟ้าหลังฝนเนาะมันก็สดใสเสมอค่ะในตรงนี้เรื่องราวขุ่นมัวอารมณ์ขุ่นมัวเดี๋ยวมันจะค่อยๆปรับกันได้ค่อยๆคุยกันแล้วมันจะหันหน้ากลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิมค่ะโอเคค่ะเรามาดูพลังงานของเขานะคะว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยขึ้นมาเป็น The Empress นะคะเขาเป็นคนที่ดูแล take care คนรักดีนะคนคนนี้เป็นคนอบอุ่นค่ะอืมหกถ้วยเขาก็คอยเขาเรียกอะไรมันเหมือนเป็นความรักที่คอยสนับสนุนกันนะคะระหว่างคุณกับคนรักเนาะสามถ้วยเขาก็มองถึงอนาคตมองถึงเอ่อเรื่องการสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ Wheel of Fortune สามเหรียญเนาะยิ่งมาตอกย้ำเนาะในความมั่นคงที่เขาคิดในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะแปดดาบนะคะ Page of Swords ความรักที่มันเอ่อลงตัวความความรักที่มันเอ่อมั่นคงแต่ Page of Swords ขึ้นมานะคะมันก็เหมือนกับว่าในความมั่นคงเนี้ยมันก็ยังมีปัญหาหยุมหยิมอยู่มีปัญหาที่เอ่อเขาเรียกอะไรกระทบกระทั่งกันบ้างอะเนาะพอหอมปากหอมคอค่ะในความสัมพันธ์นี้แต่ว่าเขาเป็นคนที่เอ่อก็เรียกมันเหมือนกับเขาเป็นคนที่วางแผนเรื่องอนาคตวางแผนเรื่องการการสร้างครอบครัวได้ดีนะคะคนคนนี้เจ็ดไม้ค่ะแล้วก็ตามมาด้วยสิบถ้วยเนาะตอนเนี้ยเอ่อเขาคิดแต่เรื่องการแบบเก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะในตรงนี้มีความมั่นคงค่ะเขาเป็นคนที่เหมือนมีการวางแผนในการใช้ชีวิตดีนะคนคนนี้เขามองไปถึงอนาคตที่เอ่อความสัมพันธ์ก็คือเหมือนกับว่ามองไปถึงเรื่องแต่งงานเรื่องสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะก็ค่อนข้างเป็นพลังงานบวกเนาะสำหรับเขาคนนี้ค่ะโอเคค่ะเรามาดูว่าคู่ที่โกรธกันมีปัญหามีประเด็นกันอยู่ตอนนี้เนาะจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยจะได้กลับมาคืนดี return มาคุยกันใหม่ไหมเอ่ย Nine of Cups ค่ะ Temperance สองไม้อืมใครที่งอนกันอยู่หันหลังให้กันอยู่นะคะเมินกันอยู่ตอนนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวจะได้กลับมาเคลียร์ใจเนอะเขาก็คิดถึงอยู่เขาก็หาโอกาสหาช่องทางที่จะคุยที่จะปรับความเข้าใจค่ะ Temperance แล้วยังไงแล้วพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เนาะเก้าไม้ค่ะ Strength ปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆค่ะระหว่างคุณกับเขาที่นำมาเป็นประเด็นเนาะมันที่แทนที่ควรจะปรับแต่กลายเป็นว่าเอ่อต่างคนต่างเอาชนะกันอะมันมองเป็นแบบนี้นะคะ Strength อะมันยังไงแล้วก็ถึงจะมีปัญหามากแค่ไหนอะเขาก็ยังเป็น safe zone ของคุณอยู่เขาก็ยังเป็นคนที่คุณยังอยากอยู่ใกล้ๆยังอยากมีเขาไว้ในความสัมพันธ์นะคะสองถ้วยเนาะ The Hierophant น่ะอย่างที่บอกค่ะคนคนนี้เป็นคนที่ถูกสเปคตรงไทยตรงใจเป็นคนที่ตัวคุณเองแบบ ยังไงแล้วคือเปิดใจให้เขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากๆอะค่ะ อืม เหมือนคู่ของคุณระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นคู่บุญทำกรรมแต่งเนาะ เป็นคู่ที่เอ่อไม่ได้เจอกันแบบเรื่องบังเอิญนะคะ เป็นคู่ที่เอ่อ เบื้องบนกำหนดมาแล้วว่าต้องเจอกันเนาะ แล้วปัญหาประเด็นที่มันเกิดขึ้นบางทีบางครั้งอะค่ะ เอ่อ มันก็มาจากความเข้าใจผิด มันก็มาจาก เอ่อ บางทีบางครั้งมันไม่ได้คุยด้วยเหตุผลน่ะ มันเป็นการเอาชนะกัน เป็นการใส่อารมณ์ แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องทะเลาะกันนะคะ สามดาบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วปัญหาเรื่องความหึงหวงในตรงเนี้ย ขึ้นมาสูงมากๆค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้เนาะ Page of Pentacles ยังไงแล้วยังรักยังมีใจค่ะ มันจะเป็นแบบได้กลับมาเคลียร์ใจเนาะ แต่สุดท้ายแล้วมันจะวนกลับไปคุยกันแบบมีปัญหากันเรื่องเดิมทะเลาะกันเรื่องเดิมอะค่ะ ในตรงนี้ต้องระมัดระวังเนาะ ถามว่าเลิกไหมไม่เลิก move on ไหมไม่ move on ค่ะ ก็แค่โกรธแค่งอน เดี๋ยวก็กลับมาปรับความเข้าใจกัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมดไปเนาะ ความหวาดระแวงมันยังอยู่ แล้วมันจะกลายเป็นกระทบกระทั่ง แล้วมันก็กลายเป็นการทะเลาะกัน เกิดขึ้นอีกได้อะค่ะ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะ ยังไงก็ ใช้เหตุผลในการคุยกันให้มากๆอะค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ อืม ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ King of Cups ห้าถ้วย <coughs> ชาวราศีสิงห์ค่ะ ตัวคุณเองยังรู้สึกว่าผิดหวังในหลายๆสิ่งที่เขาทำหรือว่ารู้สึกน้อยน้อยใจในหลายๆอย่างที่เขาทำอะค่ะ มันเหมือนกับว่า อืม การเคลียร์ใจกันแล้วมันไม่ได้จบ มันไม่ได้แบบทำให้ความหวาดระแวงหายไปเนาะ ยังคงคิดเยอะคิดมากอยู่ค่ะ เจ็ดถ้วย Eight of Pentacles แต่ถามว่ายังรักยังมีใจไหม ยังรักยังมีใจอยู่เนาะ ในตรงนี้ก็อาจจะต้อง เอ่อ คุยกันแบบจริงจัง แล้วก็ต้องพยายาม เอ่อ เชื่อใจ พยายามที่จะไม่หวาดระแวงอะค่ะ ชาวราศีสิงห์เนาะ ไม่งั้นคุณจะต้องคิดเยอะคิดมาก แล้วมันทำให้ไม่มีความสุขในความสัมพันธ์นะคะ ยังไงแล้วพลังงานของ Eight of Pentacles King of Pentacles ยังอยู่เนาะ Strength ก็ยังอยู่เนาะ พลังงานของชาวราศีสิงห์นะคะ ค่อนข้างที่จะเด่นชัดมากว่า เอ่อ ตัวคุณเองอาจจะแบบลึกๆแล้วในใจแล้วอะ มันรู้สึกว่าไม่ ไม่ได้เชื่อใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ อืม เพราะว่า King of Cups ขึ้นมาด้วย มันเหมือนความรักที่มีอยู่ ถามว่ามีไหมมี ความรักมันเหมือนเดิมแหละ แต่ความเชื่อใจมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองมันรู้สึกว่า พอมันไม่ มันไม่เคลียร์ในใจตัวเองแล้วอะ มัน ก็พร้อมที่จะมีประเด็นกันได้เนาะ มันเหมือนกับว่าพอเขาทำอะไรให้คุณแบบรู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกไม่เชื่อใจ มันก็จะกลายเป็นประเด็นกันอีกอะค่ะ เจ็ดดาบเนาะ สองดาบ เก้าดาบค่ะ Eight of Swords อืม ความสัมพันธ์อาจจะไม่ราบรื่นนะ ในตรงนี้ก็ อย่างที่มิกะบอกนะคะ แนะนำให้เคลียร์ให้คุยกันแบบด้วยปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนาะ อืม คุยกันด้วยเหตุผลนะคะ ถ้าใช้อารมณ์แล้วสุดท้ายแล้วมันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้ ปัญหาก็จะเกิดอยู่แบบนี้ ดีกันโกรธกันอยู่แบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้ไม่มีความสุข อืม เพราะว่ายังไงแล้วพลังงานความเครียดยังอยู่ พลังงานคิดเยอะคิดมากยังอยู่ แล้วมันจะสะสม สุดท้ายแล้วพอไปคุยกันด้วยใช้อารมณ์มันก็จะกลายเป็นการทะเลาะกันไปอะค่ะ ถามว่า เอ่อ มีโอกาส move on ไหม ไม่ move on นะความรักก็ยังอยู่ ความมั่นคงยังอยู่ แต่ความหวาดระแวงมันเข้ามาทำให้บรรยากาศความสัมพันธ์ มันจะกลายเป็นแบบมีประเด็นมีปัญหากันได้บ่อยครั้งอะค่ะ ในตรงนี้ต้องระมัดระวังเนาะ ยังไงเรา Eight of Swords ขึ้นมา ความสัมพันธ์ก็ดำเนินไปได้แบบเรื่อยๆอะค่ะ เพียงแต่มันต้องลดบรรยากาศตรงนี้ลง ต้องลดความ เอ่อ หวาดระแวงลง หรือว่าต้องคุยกันให้แบบ อ๋อ จับเข่าคุยกันเลยอะ ด้วย ด้วยเหตุผล ด้วยความรักที่มีอยู่เนาะ มันจะทำให้ เอ่อ บรรยากาศความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ อืม สุดท้ายนี้ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ